รัฐมนตรีใหม่เข้าทำเนียบรัฐบาลวันแรกคึกคัก เสริมศักดิ์มาถึงคนแรกด้าน ธรรมนัสบอกรู้สึกเฉยๆหลังได้กลับมาอีกครั้ง วราวุธโชว์สายนาฬิกาสีชมพู ขณะที่รมชสท เผยภูมิใจได้เข้าเฝ้าถวายสัตย์รอรับมอบหมายผลักดันงานในกระทรวง วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลคึกคัก คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ เศรษฐาหนึ่งทยอยเดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อถ่ายรูปติดบัตรประจำตัวรัฐมนตรีที่ตึกสันติไมตรี อาทิ นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ที่เดินทางเข้ามาที่ตึกสันติไมตรีเป็นคนแรกโดยลงรถบริเวณทางเชื่อมระหว่างตึกไทยคู่ฟ้า ตามด้วยนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ลงรถบริเวณด้านหน้าตึกสันติไมตรี นางสาวสุดาวรรณ หวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวนายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายณพินทร์ศรีสรรพางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นายชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรศาสตร์และนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีที่เดินทางมาพร้อมกับนางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีด้านนายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พม.เดินทางมาในวันนี้พร้อมโชว์นาฬิกาสมาร์ทวอทช์สายสีชมพู โดยเผยสั้นๆว่าเป็นสีประจำกระทรวงพม.ต่อด้วยนางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรศาสตร์เดินทางมาถึงเปิดเผยเพียงสั้นๆหลังสื่อมวลชนถามว่ามีรู้สึกอย่างไรที่กลับเข้าทำเนียบอีกครั้งมีความตื่นเต้นหรือไม่ว่ารู้สึกเฉยๆโดยการกลับเข้าทำเนียบครั้งนี้หลังจากพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรศาสตร์เมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นรัฐมนตรีคนอื่นๆทยอยเดินทางเข้ามาในเวลาไล่เลี่ยกันอาทินายกฤษดาจีนวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลัง นายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลตามด้วยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม โดยเปิดเผยกับสื่อมวลชนสั้นๆว่าจะเดินทางเข้ากระทรวงในวันที่ เจ็ด กันยายนเวลา เก้านาฬิกา ด้านนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่ารู้สึกภาคภูมิใจที่วันนี้จะมีโอกาสได้เข้าไปร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเชื่อว่าตนและรัฐมนตรีทุกคนจะระลึกถึงการทำงานให้ดีที่สุดในตำแหน่งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายส่วนงานที่จะผลักดันในกระทรวงศึกษาธิการขอให้เป็นเรื่องของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการส่วนตนระดับมอบหมายให้ไปอยู่ในส่วนใดจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพราะหากพูดตอนนี้อาจจะไม่เหมาะสมทั้งนี้ในเวลา สิบสี่นาฬิกานายกรัฐมนตรีจะนำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต